สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจนักฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ พบกับครูอ้อมอีกกับอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ อ้าว คลิปนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรนะ อ้าว ใช่แล้วค่ะ เรื่อง หินดินทรายนั่นเอง โอ้ หินดินทรายมีหลายประเภทหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูอ้อมจะมาสอนเกี่ยวกับการทดลอง อ้าว การทดลองอะไรคะ อยากรู้หรือยังคะ อ้าว ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ คุณครูอ้อมจะไป พาเด็กๆไปชมการทดลองน้ำที่ไหลผ่านในหิน ดิน แล้วก็ทราย อ้าว มาดูกันนะคะว่าน้ำจะผ่านระหว่างหิน ดิน ทราย อันไหนจะผ่านดีที่สุดนะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้วไปติดตามชมกับครูอ้อมเลยค่ะ อ่า เด็กๆคะ มาดูการทดลองของครูอ้อมนะคะ การทดลองของครูอ้อมวันนี้มีอะไรคะเนี่ย ดินหรืออะไรคะ หินค่ะ หิน อันที่สองคืออะไรคะ ดินนั่นเอง อ้าว แล้วอันที่สามล่ะคะเนี่ย เด็กๆรู้จักไหม ทรายนั่นเองค่ะ อ้าว หิน ดิน ทราย เด็กๆมาดูนะคะว่าวันนี้น้ำที่จะไหลผ่านลงไปนั้นจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ้าว ขั้นตอนแรกเลย ครูอ้อมเอาอะไรคะ หินใส่ในแก้วไว้ใช่ไหมคะ แก้วนี้เราจะต้องเจาะรูด้วยนะคะเด็กๆคะ ครูอ้อมเจาะไว้เรียบร้อยแล้ว อ้าว ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาแกะรูกัน เสร็จแล้วนะคะ คุณครูอ้อมมีแก้วอีกหนึ่งใบนะคะ เอาอะไรคะ เอาแก้วที่ใส่หินวางลงไป อ้าว ต่อไปค่ะ จะเป็นอะไรคะ ต่อไปจะเป็นดิน อ่า ดินนะคะ ดิน แกะออกเลย เสร็จแล้วก็ใส่ในแก้วเหมือนเดิมค่ะ อ่า แล้วอันที่สามคืออะไรคะ ทรายใช่ไหมคะ อ้าว แกะตูดทรายเลย เสร็จแล้วทำยังไงคะ ใส่แก้วไว้เหมือนเดิม อ้าว เรามาดูกันนะคะว่าระหว่างแก้วของหิน ดิน แล้วก็ทราย น้ำแก้วไหนจะสะอาดที่สุดนะคะ เรามาดูการไหลของน้ำกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อ้าว มาดูหินกันก่อนนะคะ เป็นยังไง นี่เห็นไหมเด็กๆสังเกตดูนะคะ อ้าว แก้วที่สอง ดิน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้ำของดินหินแล้วก็อันที่สามอะไรคะ ทราย เอามาดูกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เด็กๆต้องคอยสังเกตดูนะ น้ำตรงแก้วนะคะ จะเป็นสีแบบไหนนะคะ ระหว่างน้ำในแก้วสีของหิน สีของดิน แล้วก็สีของทราย มีความเข้มข้นหรือใสขนาดไหนมาสังเกตกันนะคะ อ้าว เป็นยังไงคะ ดูเลยค่ะ เด็กๆคะ อย่าลืมเอากลับไปทดลองที่บ้านด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะ เมื่อกี้คุณครูอ้อมทำการทดลองอะไรคะ อ้าว การไหลผ่านของน้ำนั่นเองใช่ไหมคะ ระหว่างหินดินแล้วก็ทรายนะคะ เราไปลองทำดูที่บ้านกันนะคะ เด็กๆทดลองที่บ้านแล้วถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูอ้อมดูบ้างนะคะ ครูอ้อมอยากเห็นจังเลยว่าการทดลองของเด็กๆที่บ้านจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าทำเสร็จแล้วก็ส่งมาให้ครูอ้อมดูบ้างนะ ครูอ้อมรอดูอยู่นะคะ อ้าว แล้ววันนี้นะคะ การทดลองครูอ้อมก็จบไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า ครูอ้อมจะมีคลิปดีๆอะไรมาฝากอีก วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย